อ๋อสวัสดีครับ ผมนิวไอศูรย์ ฤทธิ์รุ่งโรจน์นะครับเอ่อความเป็นตัวเองของผมนะในสื่อคือเป็นคนมุ่ง มุ่งหมดมุ่ง <laughs> แล้วก็ตั้งใจครับ คือมุ่งคือผมเป็นคนที่ทำอะไร ผมก็จะโฟกัสอย่างเดียว แล้วก็ทำให้สำเร็จได้ที่สุด คือหมกมุ่นคือ เวลาผมหมกมุ่นอะไรก็แต่นะอย่างเช่นผมหมกมุ่นฟิตเนสเนี่ย ผมก็จะอยู่แต่กับยิมอยู่อยู่แต่กับยิมซ้อมเพื่อให้ได้ร่างกายออกมาที่แบบที่เราพอใจมากที่สุด เราก็ตั้งใจคือเราเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องตั้งใจมุ่งมั่น แล้วก็อดทนกับสิ่งที่เราโฟกัสเป้าหมายครับ นั่นคือสิ่งที่น่าจะบอกความเป็นตัวตนของผมได้มากที่สุดครับ
ไลฟ์สไตล์ล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ไลฟ์สไตล์ครับผมเป็นคนที่ดูเรียบง่าย แต่ก็แอบมีความหรูหรานิดนึง ดูมีความเนี้ยบบนความ relax ครับผม
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเหมือนแบบเหมือนผมใส่เชิ้ตแต่ผมจะไม่ติดกระดุม แต่ผมจะแบบแขวนเสื้อ แล้วผมก็จะไม่ติดให้ครบทุกเม็ดแต่จะปลดกระดุมหนึ่งเม็ดครับผม
โอเค
อ่าครับ
เพื่อนๆมักจะพูดถึงเราว่ายังไงบ้างครับ
ผู้เพื่อนมักจะพูดถึงผมแบบผมเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำแบบเวลาเพื่อนจะไปไหนอะไรยังไงเขาก็จะนึกถึงผมก่อน หรือว่าเวลาเพื่อนมีปัญหาอะไรเขาก็จะนึกถึงนึกถึงแต่ผมก่อนคนแรกครับ
อือหือเคยประกวดที่ไหนมาก่อนไหม
เคยประกวดที่ไหนมาก่อน มีเวทีแรกเลยคือ Mister Star Thailand ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม อันนี้เพิ่งประกวดเสร็จไปไม่นานนี้เองครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาประกวด Manhunt Thailand ครับ
ผมว่าในส่วนตัวคือมันคือความท้าทายอย่างหนึ่งในชีวิตครับ เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะหรือพี่ๆอ่ะแต่ละคนคือหุ่นเขาแบบสุดยอดมาก แล้วผมเห็นเนี่ยผมก็แบบอยากเข้าไป challenge ตัวเองว่า เอ้ยเราอ่ะหุ่นเราก็เล่นมาตั้งนานเนี่ย เราจะไปสู้เขาได้ไหม ผมก็เลยตัดสินใจครับว่าเอาวะเรามาลง Manhunt ดูครับผมเพื่อจะไปสู้กับเขา
แล้วคิดว่าตัวเองมีจุดแข็งอะไรที่จะเอาชนะคนอื่นได้
จุดแข็งของผมเลยครับ นั่นคือความมุ่งมั่นครับ มุ่งมั่นมุ่งครับผม <laughs> จุดแข็งอย่างเดียวเลยครับผม
โอเค อ่าคิดว่าตัวเองมีความเหมาะกับการเป็น Manhunt Thailand ตรงไหนครับทำไมตัวเองถึงเหมาะที่จะได้ตำแหน่งนี้ครับ
ผมคิดว่าผมเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วครับ ผมสามารถเรียนรู้อะไรหลายอย่างได้เรื่อยๆครับ โดยที่ไม่เต็มแก้วครับ ไม่ล้นแก้วออกไปครับ คือผมสามารถรับฟังได้ตลอดเวลาครับ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดครับผม